ไปได้แล้ว
ไปน้ำสร้างไปหันบอกย่างไปนี่
ไปทางไหนค่ะไปหาไผ่นอ ค่ะไปน้ำเพลินเลยค่ะน่ะ เบนเบนติดลมกินกินกินไม่ไหวนะท้องจะแตกแล้วต้องห่อกลับนะคะพี่ลีถือถุงหนึ่งสิพี่ลีถือถุงโอเคนั่นแหละเออปิดฝาลง โอ้แม่ลีเขียนไม่เป็นครับ
มันหนักมันหนัก
ไม่พี่ลีปิดฝาลงหนูมองไม่เห็นนะน้องดาวจับรถเบนซ์ เออนั่นแหละ แม่ลีเขียนไม่เป็นนะโทษแม่ลีเด้อดาวเด้อ
มันทางไม่เรียบลูกมันทางมันไม่เรียบลูกเอ้ย จะเอายังไงจะ
<laughs> โอ้ยามบังข้าวหลามไปพร้อมกับดินครับ <laughs>
ที่ไม่ถนัดเอา
อือหือ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ให้พ่อดาวช่วยจับก็ได้พี่ลี
เอา เอาใหม่ เอา แม่ไปอยู่ฝั่งนู้น เออเอา สู้ดาวก็ไม่ได้ โอ้ยหนอเอาไป ดาวยังเข็นเก่งกว่าเลย
เอาไม่ใช่เจ้าของรถเนาะดาว
เออ
เข็นเข้าป่าเลยลูก
<laughs> โอ้โหสุดยอดมากค่ะ มีรถเบนซ์ห่อของกลับด้วยนะคะนี่
ไปทางไหนดี
ไปนู่นไปกรุงเทพนู่น
เออเดี๋ยวจะกรุงเทพด้วยเดี๋ยวเหอะ ปากดีนะพ่อน่ะ
ไปเข็นไป สู้ลูกชายก็ไม่ได้ ไปเข็นไปบ้าน
ขี้ต้มพี่น้องขี้ต้มเขาบังข้าวหลามปีฮัดพอแล้ว เอาบังข้าวหลามมาฝากพี่เดือนกับแม่แป้ง เจ้มาพร้อมขี้ดินครับพี่น้อง
เต็มตัวแม่เอา โอ้ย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 เข็นหอดเฮียนมาเนาะ ตายตายเจ็บ อ่า
อ่ะพี่ลีเอาข้าวหลามออกก่อนนะในย่ามนั่นน่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณอั๋นนะคะ อิ่มท้องแล้วห่อฝากแม่แป้งกับพี่เดือนใช่ค่ะห่อฝาก แม่แป้งกับพี่เดือนด้วยนะคะ เสือกินข้าวมาละ อ่าตอนนี้เด็กๆก็เตรียมตัว มารอแม่แม่ เอฟ ซี เพื่อจะ ต้อนรับ เอฟ ซี แล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดบ้างที่จะแวะมาเยี่ยมน้องๆช้างก็ยินดีได้เลยนะคะช่วงนี้ พี่ลีเก็บผ้าหน่อย
ให้เจ้ากลับขึ้นมาได้ทองเป้ามาอยู่น้ำลูกน้ำผัวเด้อมาทางคนทอง
แม่โมเม่ทองจับสร้างเนี่ย ไปเลยไปเลย
โอ้ย
อ้าว ไปเลยลุงไปเลย
มีโรคมีภัยขอให้
เดี๋ยวเอาบ้างไอเอาข้าวหลามนาพี่ลี่ไว้ให้แม่แป้งกับพี่เดือนเขา โอ้พอลอกคอขาบออกแล้วคือจัง มีแต่ขี้ดินมนอกโลกแต่บัดนี้ น้ำอาบบ่ได้หนาว เอาอันปสภาห่อไปให้ลุงเล็กกินน้ำทำบ่กินอยู่นี่ห่อเอา ถุงยางอยู่ในตู้กับข้าวเฮา พี่ลี เอาเงินให้ตาตุ๋ยให้หนู เอาเงินให้คุณตาตุ๋ยให้หนูก่อน
เท่าไหร่
โอ้โหว่าให้
ฮะ
ปาด ปาด
ให้พี่ว่ายังไงให้พี่ว่ายังไง
บอกให้แกก็รู้เองแหละ
มาตอนไหนตอนเขาเสร็จงาน
มาวันนึงนี่
โว้ย
น้องๆก็รอต้อนรับ เอฟ ซี อยู่นะคะมาครบทุกเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆก็มาครบทุกเชือกแล้วนะคะเมื่อกี้ผูกดาวเด้ว่างอันนั้นว่างมือเศร้า โอ้แผนกทำความสะอาดมาเพียบพร้อมแล้วครับพี่น้อง เทศบาลมาเองนะครับวันนี้ ฮอนไหนเพื่อนให้สุคนตัว
เด้เหลือ
แมนแมน
บ่ ผมบ่มีสมาชิกผมต้อง
เคลียร์พื้นที่ค่ะเคลียร์พื้นที่พื้นที่ที่จะรอต้อนรับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะตอนนี้ ดูดูพ่อเสมได้กระเป๋าน่ารักเชียว โอ้ว่าจะพายไปเขาโรงเรียนติพ่อเสมห่อเข่าตีนี่ โอ้ โหน้องอุ้มก็ลอกคราบแล้วนะคะตอนนี้ โอ้คุณมุกกี้
ไม่ใช่หรอกยะ
โอ้สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> ร่ำร่ำรวยรวย <laughs> แม่ไพ่แม่ไพ่หายให้ดาวออกอีกแล้วว่าสันแม่ไพ่วะ คุณไอ เอฟ ซี เพิ่นร้องเพลงให้ว่าจังไหนหูบอแม่ไพ่ โรงเรียนของเราน่ะอยู่โรงเรียนสะอาดดีจังเลยพะนะ <laughs> ปูคือบ่ห่อไปให้หลานได้ล่ะ ห่อเอาบอกให้อีแม่ห่อแม่ห่อให้ปูป่วยไปให้หลานแน่
ไหนอ้วนอ่ะ อ้วนเอ้ยกูมาไม่ทันเว้ยหลาน
โอ้มาไม่ทันไว้หลานมาไม่ทันแล้วจะให้ทำยังไง ของขวัญที่ได้จากน้องมิ่งไม่มีอะไรนะคะมีข้าวหลาม
รับซองอยู่บ่รับตังค์อยู่บ่ รับอยู่ เวลาเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย
อืมอะไรตา
ก็ทำบุญเนาะ
หมอเขาทำไปแล้วเขาจบไปแล้ว
มันเรื่องของเขาอ่ะ
ก็มันจบไปแล้วหนูใส่ซองไปแล้ว
เออนั่นแหละ ก็มาไม่ทันก็บอกหนูอยู่แล้ว
โอ้โห
มาไม่ทัน
ฮะโอ้งั้นก็ขอบคุณค่ะ
จะทำบุญ หนึ่งร้อย
โอ้โหนับนับนะพี่ลีนับนะหนึ่งร้อยแล้วเสือเป็นพยาน
มีแค่นี้แหละมีแค่สองร้อยมีข้างหลังแบ่งพัน
โอ้ <laughs> อ๋อผ้าได้จากน้องมิ่ง
มันมาไม่ทัน
ไหนพี่ลีโชว์ผ้าที่ได้มาจากน้องมิ่ง เอฟ ซี อยากดูแบบอ่าให้ดูหน่อยนู่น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 ผ้าพันคอที่ได้จากน้องมิ่ง หัน
ไปเซ็นจากคุณก่อน
โอ้โห หล่อไหมครับเนี่ยค่ะของขวัญคุณแม่เล็กนะคะได้จาก
เมื่อกะลิงกะลาด
น้องมิ่งมานะคะนี่ค่ะ
มูสร้างมันกับเมืองกะลิงกะลาดอยู่ อย่าว่าความจริงได้ไหม
วันนี้เรามีนะคะเรามีผู้ใหญ่ใจดีมา
ผมมาจะเซ็นประกันให้เขาอยู่พุ่นก็มาบ่ทันจะ
มา ให้คะแนนเด็กๆแล้วนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงรับประทานอาหารนะคะมาเด้อ เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกัน ฮะ มีอยู่นั่น
เจ้ากิน
แต่ว่าอย่างยืดนี่เป็นสงสัยเด้อ นั่นเดถุงหูหิวแม่เอ้ยหกคูณสิบสี่แม่นบ่นั่นเออ
เอานี่เด้
นะคะเราจะ
กลับบ้านได้แล้ว
แม่ค่ายเตรียมเปิดโรงเรียนหรือยังผู้ใหญ่ใจดีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ บ่ท่านได้กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ทานข้าวก่อนนะคะแล้วค่อยจะ ผู้ใหญ่
บ่ต้องกินดอกล่ะบ่ต้องกินดอก
แม่กินก่อนแม่เดี๋ยวมันสิเป็นลม
กลับบ้าน
มาจากคุณกาญจนานะคะตั้งแต่เมื่อวานนะคะพันคะแนนจากคุณสุดถนอม ห้าร้อยคะแนน แล้วก็ คุณนุชนะคะสามร้อยคะแนนและคุณปาริชาตินะคะหนึ่งพันคะแนนเดี๋ยวจัดให้นะคะเดี๋ยวให้แม่แม่ควานอนุบาลช้างน้อยเราทานข้าวกันก่อนนะคะนี่เพิ่งกลับมาจากบ้านน้องมิ่ง ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลย เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะคะ
โอ้ยมือเปื้อนเว้ย
มาถ้าว่าจะให้ถ่ายตอนกินข้าวคงถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่าไม้กันสั่น ไปทางเขาแล้ว ไม้กันสั่นพังแล้วเดี๋ยวจะได้ไป ให้น้องเสือจัดการให้ใหม่นะคะ เพราะว่าอันเก่านี้พังไปแล้วค่ะตอนนี้แม่ถ่ายไม่ได้ แม่น้องดาวไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะภาพอาจจะสั่นๆหน่อย
ครับ เอฟ ซี ถ้าอยากมาเยี่ยมก็ยินดีนะครับ ตอนนี้ก็
วันนี้วันนี้เรามีโปรแกรมอะไรพ่อโปรแกรมที่เราทำแบบนี้เพื่อ
นะครับ ทำบุญตักบาตรลงขึ้นลงช้าง่
ไม่ใช คือที่เด็กๆมารวมตัวกันวันนี้
เนี่ยนะ เราจะเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะเห็นไหมผมจะพูดอย่างนี้เห็นไหมมิ่งก็มาเด็กก็มาเหมือนเดิมครับ มาเยี่ยมเลยครับ
อุ้มเอ้ยอุ้มอุ้มเอ้ยอุ้ม คุณตาลุน เอฟ ซี อยากให้คุณตาลุนอวยพร เอฟ ซี หน่อยปีใหม่อ่ะอวยพร เอฟ ซี หน่อย
ก็ครับขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนน่ะ ขอให้ท่านน่ะมีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมา เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน เอฟ ซี ทุกคนนี่ขอให้เป็นร่มไทรร่มโพธิ์ของลูกของหลาน ของชาวช้างทุกคนเด้อสาธุ
ขอบคุณค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปลองท้องก่อนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ